เอาละสวัสดีครับแฟนบอลทุกคนนะครับผมวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมีสองคู่นะครับผมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกปะทะปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็ปอร์โต้เนี่ยปะทะเชลซีนะครับในวันที่หกเมษายนนะ เอาละฮะก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาละคู่แรกเนี่ยครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกปะทะปารีสนะครับผมจะเตะในเวลาตีสองนะครับผมก็บาเยิร์นเนี่ยเรทราคาเปิดมาเนี่ยต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับผม ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมหลังสุดเนี่ยปารีสเนี่ยแพ้กับบาเยิร์นไป หนึ่งศูนย์ นะครับเอาละเรามาวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับ ก็เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกพี่เสือใต้เนี่ยผลงานโดยรวมในช่วงหลังเนี่ยของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยก็ยังดูดีนะ แต่เกมนี้เนี่ยที่จะเปิดบ้านการมาเยือนของปารีสเนี่ยเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ยังไม่มีกองหน้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับผมที่ยังเจ็บตั้งแต่เกมทีมชาตินะทำให้คุณภาพของเกมรุกของพวกเขาเนี่ย drop ลงไปอย่างแน่นอนนะครับผมอย่างไรก็ตามนะ ในส่วนของผลงานทีมเกมล่าสุดเนี่ยก็ยังคงเอาตัวรอดและเก็บชัยมาได้ ทำให้ตลอดผลงานของเกมหลังเนี่ยพวกเขาเนี่ยเก็บชัยมาได้ทั้งหมดเลยนะ เอาละฮะมาถึงของทางฝั่งปารีสนะครับผมภายใต้การนำทีมของมาริโอ โปเซติโนนะครับยังคงมีปัญหาในเรื่องการจัดทัพอย่างเช่นเคยนะครับเพราะมีอาการบาดเจ็บของนักเตะและติดโทษแบนอยู่นะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีข่าวดีนะครับผมเพราะว่าตัวเก่งอย่างเนย์ม่าร์เนี่ยกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะหลังจากอาการหายบาดเจ็บนะ และลงสนามช่วยทีมในเกมนี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยก็ยังพอมีหวังอยู่บ้างนะครับและในเกมที่แล้วเนี่ยพวกเขาเพิ่งแพ้ต่อลีนในเกมลีกมานะทำให้ตลอดห้าเกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ย แพ้มาถึงสองเกมเลยนะดูแล้วเกมนี้เนี่ยบาเยิร์นเนี่ย เกมยกแรกแบบนี้เนี่ยต้องเน้นเต็มที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีดาวยิงประจำทีมก็ตามนะแต่ด้วยขุมกำลังนักเตะเนี่ย ก็มีคุณภาพและมีฝีมืออยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะจัดการได้ตามเป้าหมายนะครับผม แต่ผมมองว่านัดนี้ยังไงเปเชเนี่ยก็เอาอยู่นะครับผมเพราะว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ขาดแนวรุกทั้งชานาบี้ดักลาสคอตตาโตลิโซและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะ ซึ่งต่างจากทางด้านเปเชนะที่ตัวรุกหลักเนี่ยคิเลียน เอ็มบัปเป้เนย์ม่าร์ดิมาเรียและมอยเซอร์คีนเนี่ยมากันครบนะทำให้นัดเนี่ยเชื่อว่าเปเชไม่พลาดท่าแพ้นะบาเยิร์นแน่นอนนะเกมนัดชิงชนะเลิศในปีที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วนัดนี้คงจะเสมอกันไปนะครับผม ก็เรทเปิดมาเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยต่อ ศูนย์จุดห้า นะความมั่นใจของผมเนี่ยว่ามันเสมอเนี่ยก็เจ็ดเต็มสิบนะครับผม เอาละเรามาดูคู่ต่อไปดีกว่านะครับผมระหว่างปอร์โต้ปะทะเชลซีนะครับผมในวันอังคารที่หกเมษายนนะเวลาตีสองเท่ากันนะ ก็เรทราคาเนี่ยเชลซีเนี่ยต่อ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะครับ เอาละผลงานพบกันของทั้งสองทีมล่าสุดเนี่ยเชลซีเนี่ยชนะปอร์โต้ไปถึง สองศูนย์ เลยนะ ผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับผมก็ถือว่าสูสีมากนะ เอาละฮะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาวิเคราะห์เลยดีกว่านะครับผมปอร์โต้เนี่ยผลงานในรวมในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ธรรมดาเลยนะครับในเกมลีกสี่หลังสุดเนี่ย ก็ชนะรวดมาได้ทุกนัดนะและในเกมสิบหกทีมที่ผ่านมานั้นเนี่ยต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเกินคาดนะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถชนะทีมแข็งแกร่งอย่างยูเวนตุสมาได้นะในขณะที่ทีมอย่างเชลซีเนี่ยผลงานโดยรวมในช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่เปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยสักนัดนะ แต่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะแพ้มาเป็นเกมในนัดแรกนะครับผมแต่มองภาพรวมเนี่ยและฟอร์มของทีมเนี่ยเชลซีเนี่ยก็ถือว่ายังทำผลงานได้ดีพอตัวเลยเหมือนกันนะครับและในรอบนี้เนี่ยเชลซีพวกเขาเองเนี่ยก็ต้องมาเจอกับงานที่มองว่าไม่ถึงกับดูยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปอร์โต้เนี่ย แม้ว่าจะเข้ารอบก่อนหน้านี้เนี่ยหักด่านทีมใหญ่ได้อย่างยูเวนตุสเนี่ยแต่ดูในเรื่องศักยภาพและขุมกำลังของทีมโดยรวมเนี่ยของทั้งสองทีมเนี่ยก็มองว่าเชลซีเนี่ยมีภาษีที่ดูยังดีกว่านะ และดูน่าเชื่อใจมากกว่านะทางด้านทีมปอร์โต้เนี่ยก็มีอยู่พอสมควรนะครับแต่เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่เชลซีจะบุกมาและลุ้นเก็บชัยไปได้เนี่ยก็มองว่าเป็นไปได้สูงกว่านะ แต่ก็อย่าประมาทปอร์โต้นะครับผมเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีไม่แพ้กันนะครับเกมนี้เนี่ยผมมองว่ามีสิทธิ์เสมอกันนะยันไปเสมอ สองสอง แล้วกันเชลซีเนี่ยในราคาเปิดมาต่อ ศูนย์จุดห้า นะความมั่นใจของผมเนี่ยก็เจ็ดเต็มสิบเลยนะครับ เอาละฮะก็จบมาแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์บอลสองคู่นะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากผมหรือว่าคิดต่างจากผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม และเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีหรือว่าอยากเล่นครบจบในที่เดียวเนี่ยก็นี่เลยนะผมขึ้นไว้ให้แล้วนะ เอาละฮะทีเด็ด channel วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับบายจ้า